สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อารดายิปซีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวง ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพหลักภาพใหญ่ ตัวตนของคุณในช่วงนี้คุณได้ไพ่หนึ่งไม้ค่ะ คุณจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ จะมีพลังใจ พลังกาย ต่อสู้กับการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้คุณจะคิดในเรื่องของการเงินการทอง ความมั่นคงให้กับตัวเองเป็นพิเศษค่ะ ท่านใดจะซื้อจะขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อยู่ในเรื่องของการทำการติดต่อ คุณจะมีข่าวดีประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความ ข้อกฎหมาย เอกสารสัญญาต่างๆ อาจมีเกณฑ์ไปสถานีตำรวจหรือมีเหตุต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย อาจมีในเรื่องของการถูกปรับหรือโดนใบสั่งการขับรถผิดกฎจราจรได้ค่ะ คุณจะมีความลับในช่วงของเวลานี้ ทำอะไรลับๆไม่บอกใคร ไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องราวของคุณนะคะ ให้ระวังอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการพนันและยาเสพติด คุณอาจเกิดปัญหาทางข้อกฎหมาย ทำให้เดือดร้อนได้ค่ะ ช่วงนี้ไปไหนมาไหน ให้ระวังให้ดี ของหายหรือลืมของ ตัวตาให้เรียบร้อยทุกครั้งนะคะ กระเป๋าเงินโทรศัพท์ของมีค่าค่ะบางท่านบางคนมีเกณฑ์เดินทางไปสวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ มีในเรื่องของการกินเจกินมัง ให้ชีวิตผู้อื่นสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองในช่วงของเวลานี้ค่ะ การงานท่านใดมองหางานรอสมัครงานอยู่ งานที่เด่นในช่วงนี้งานกลางคืนนะคะ ผับบาร์คาราโอเกะค่ะ จะเด่นมากค่ะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์คอนโด งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการโรงแรม การติดต่อ ประสานงาน แอดมิน การตลาด marketing จะเด่นมากในช่วงของเวลานี้ค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกมึนงง สมองไม่ค่อยแล่นนะคะ ให้ระวังในเรื่องของเอกสาร ตัวเลขให้ดีอาจเกิดการผิดพลาดได้ค่ะ บางท่านเบื่องานอยากเปลี่ยนอยากย้ายนะคะ อาจจะทำอะไรลับๆในเรื่องของการไปสมัครงานที่ใหม่ๆ และอยู่ในช่วงของการรอคอยข่าว คุณมีเกณฑ์จะมีโชคดีในเรื่องของงานใหม่ๆค่ะ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารช่วงนี้ให้ระวัง หรือคนในครอบครัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการพนันยาเสพติด ให้ระวังให้ดีอยู่ใกล้ชิดให้มากนะคะ ครอบครัวมีฐานะมั่นคงดีจะมีโชคจากอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ความรักคนโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะไม่ค่อยถูกใจในช่วงของการเริ่มต้น รู้สึกว่าความรักมันไม่ชัดเจน ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ คุณอาจจะมีแม่สื่อพ่อชักแนะนำให้รู้จักในเรื่องของความรักค่ะ ความรักจะค่อยเป็นค่อยไปอยู่ในเรื่องของการเริ่มต้นได้พูดคุยค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ให้ระวังการทะเลาะขัดแย้งที่รุนแรง บางคู่ท้าหย่าท้าเลิกนะคะ เจ็บแต่จบ บางคู่อยู่ด้วยกันแต่ไม่มีความสุข อยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่อยู่กันคนละมุม มี safe zone เป็นของตัวเองนะคะ คุณไม่สนใจใส่ใจกันและกันค่ะ ขอให้มีในเรื่องของการปรับตัวพูดคุยถึงปัญหานะคะ อย่าปล่อยให้มีช่องว่างในเรื่องของความรัก อาจมีในเรื่องของรักแทรกรักซ้อนเข้ามาได้ค่ะทำบุญเสริมดวงในช่วงของเวลานี้ให้ทำบุญที่เกี่ยวกับพ่อแม่บุพการี ล้างเท้าขอพรขอขมาคุณพ่อคุณแม่นะคะทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเครื่องมือทางการแพทย์ยารักษาโรคค่ะทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กค่ะ ท่านใดเคยทำแท้งชี้ช่องให้ทรัพย์ผู้อื่นทำแท้งจนสำเร็จ ถือว่าเป็นกรรมใหญ่ติดเจ็ดกรรมด้วยเช่นกันค่ะ ขอให้คุณไปถือศีลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสามวันห้าวันเจ็ดวัน บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็กเพื่อที่จะได้ให้มีในเรื่องของการอโหสิกรรมให้กันและกันเปิดทางในสิ่งที่ติดขัดค่ะทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบูรณะโบสถ์วัดวาอาราม สถานที่สาธารณะ และทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการหล่อพระ ให้คุณไปร่วมพิธี ส่งให้ชีวิตรุ่งโรจน์พบแต่สิ่งที่ดี ปัญหาที่มีจะคลี่คลายไปโดยเร็ว ให้คุณเลือกทำบุญที่ถูกจริตถูกใจทำได้ทำไหวค่ะ อานิสงส์แห่งบุญจะช่วยให้คุณผ่านได้แน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ